สภากรรมการนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เลยมีมตินะคะ ให้เราผุดแคมเปญนะคะ คนไทยรักบอลไทยขึ้นมานะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ แป้งเชื่อว่ากีฬาฟุตบอล เป็นกีฬาที่คนไทยนิยมดูมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นกีฬาของคนทั้งชาติ เป็นกีฬาที่รวมใจ เป็นกีฬาที่สร้างความสุข สร้างความเศร้า สร้างการมีส่วนร่วม และสามารถสร้างต่อไปถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการเข้าใจบริบทการอยู่ร่วมกันในสังคมในแต่ละชุมชน แป้งจึงได้ผุดแคมเปญนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นแคมเปญที่ว่าแป้งก็ต้องยอมรับว่าสมาคมพบวิกฤตทางการเงินอย่างแน่นอน แคมเปญนี้แน่นอนคงจะต้องเป็นการเอ่อ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีการประกาศแคมเปญต่อไปนะคะ แต่จะเป็นแคมเปญที่แป้งเชื่อ เพราะแป้งได้รับการติดต่อทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็จากคนทุกคนจากแทบทุกจังหวัดเลย จังหวัดทางภาคใต้นี่ก็ติดต่อมาเยอะมาก จังหวัดอุตรดิตถ์อย่างนี้หลายๆที่นะคะ คืออยากจะทุกคนอยากมีส่วนร่วม แล้วก็ได้รับการติดต่อจากห้างร้านนะคะ บริษัท แล้วก็คน หลายคนนะคะ แม้กระทั่งไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ในวงการกีฬานะคะ ศิลปินดาราหลายท่านติดต่อแป้งมา หมอพยาบาลนะคะ ติดต่อแป้งมาจากทุกวงการ ตำรวจทหารติดต่อมากันมากมาย ดังนั้นแป้งจึงผุดแคมเปญนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแคมเปญคนไทยรักบอลไทย ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำคือทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราจะทำอย่างโปร่งใสและมองเห็นได้ทุกอย่าง ทุกบาททุกสตางค์ เพราะแป้งเชื่อว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคของเรา ยุคของแป้ง แล้วก็สภากรรมการเนี่ย แป้งเชื่อว่าแฟนบอลทุกคน แล้วก็ผู้ที่เลือกตั้งเราก็มาเนี่ย อยากเห็น ความเจริญก้าวหน้าของฟุตบอล ซึ่งแน่นอนยังมีอีกหลายอย่างนะคะ ที่แป้งว่าวันนี้ คนไทยแล้วก็คนทั้งโลกเนี่ยอยากเห็นความโปร่งใส อยากเห็น governance และ transparency จากทุกมุม ดังนั้นเนี่ยแป้งขอโอกาสในช่วง สาม ปีที่แป้งยังเหลืออยู่ ขอโอกาสให้แป้งและสภากรรมการ ตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ แม้ว่าเราจะเผชิญกับวิกฤตอะไรก็ตามนะคะ แป้งก็คงไม่สามารถให้สมาคมกีฬาแห่งนี้ต้องล้มหายตายจากไปได้ กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เปิดแคมเปญนะคะ แป้งจะรีบเปิดเลยนะคะ คิดว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะได้เห็นแคมเปญนี้แล้วนะคะ ก็จะจะมีการแถลงข่าวและเชิญสื่อมวลชนมานะคะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าท่านใดมีไอเดียนะคะ ช่วยหลั่งไหลไอเดียมาที่เพจมาดามแป้งหรือที่ เอฟ เอ หรือที่เพจสมาคมได้เลยนะคะ เพราะเรายินดีเปิดรับ ทุกนะคะคำแนะนำนะคะ เพราะเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจและก็พร้อมที่จะแนะนำในทางที่ให้ทางเราอยู่รอดได้ ค่ะ อ๋อมีค่ะ เอ่อ นะคะ คือขณะนี้นะคะ แป้งได้รับ เอ่อ จดหมายนะคะ จากกรรมาธิการการกีฬาให้เข้าไปชี้แจง ซึ่งก็ทราบว่าอยากจะช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับการติดต่อจาก เอ่อ รัฐมนตรี เอ่อ ท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองนะคะ มาว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างนะคะ รวมทั้งท่านผู้ว่าการกีฬานะคะ ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ก็ติดต่อมา แล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แป้งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่ออีกหลายท่านนะคะ ก็พยายามแหละ เพราะมันก็ต้องขึ้นกับสยามสปอร์ตกับทรูด้วยนะคะ ก็ขอพูดออกสื่อเลยนะคะ มันก็เป็นงูกินหางกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าแป้งไม่ปลดหนี้เนี่ย คนที่เขาจะมาต่อจากแป้งเขาก็จะว่าแป้งได้สิ ก็ต้องพยายามอ่ะ ไม่รู้จะปลดไหวเปล่าอ่ะ ก็สู้อ่ะค่ะ
แป้งครับคุณแป้งครับถ้าเกิดว่าผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับพูดถึงอนาคตกับตัวเองกับสมาคมหน่อยครับว่าสมัยหน้าเนี่ย
ขอเอาชีวิตรอดไปวันๆนี้ก่อนนะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ